สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคลิปนี้ขอนำเสนอแก้ววีรศักดิ์เล็กยิมหรือแฟร์เทคนั่นแหละปะทะกับเทสึยะยามาโตะชาวญี่ปุ่นเพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปจมไปแบบภาษาอีสานพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา เอาบัดนี้มาเบิงให้ไล่ก่อนก่อนที่เจอกับครูแก้ว กันมาเบิงกับพี่แสนชัยก่อนตัวสมัยพูนไปต่อยอยู่สหรัฐ เทสึยะนี่มาเจอกับแสนชัยสิเป็นจังไดสันนี้พ่นอ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกรายการหนึ่ง ที่ไปต่อยสหรัฐเมื่อประมาณเท่าไหร่ล่ะ สองพันสิบหกตัวหรือหกปีหกเจ็ดปีที่แล้วแม่นบ่หกปีเนาะ เอาวะจังไดบ้านนี้พี่แสนชัยเฮา ช่วง โชกกับผู้ใดก็บ่ได้เปรียบนั่นนะว่าจังไดแม่นหยังบ้านนี้เบิ่งบ่ทันสั่นตัวโอ้การข้อยกแรกแหกหมานซะแล้ว เออเทสึยะกับเป็นอันว่าเอวังโดยประการฉะนี้นี่ก็คืออีกครั้งหนึ่งกับสเก็ตดาวเป็นให้ไล่อีกก้อนที่มาเจอกับแก้วเนาะครับเนาะ กับสเก็ตดาวนี่เกิดการชิงแชมป์กันเกิดขึ้นสันตัวเพราะว่าสเก็ตดาวเป็นแชมป์อยู่นะตอนนั้นนะอืมเฮ็ดจังไดบัดนี้ เป็นรายการหนึ่ง ที่พุละประเทศญี่ปุ่นพุละเออ เป็นจังได สเก็ตดาวเป็นเจ้าของแชมป์อยู่ เทสึยะกะ ขึ้นชิงแชมป์วันต่อไปงานนั้น อันนี้กติกามวยไทยเด้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์มัดเท่าเข้าศอกได้เอ้ยศอกโดนแล้วบัดนี้ว่าจังไดนี่ละที่ผมขึ้นหัวในรายการมา โอ้ เอาจนดั้งยุบนี่แหละดั้งยุบแล้วรายการนี้ก็สเก็ตดาวเสียแชมป์แล้วครับเป็นจังไดล่ะ นั่นโอ้แพทย์ประจำสนามอยู่ใส่ขึ้นมาเบิ่งซอยกันแน่พ่อแม่พี่น้องว่าซั่นอืม อืมการป้องกันแชมป์ดับ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยร้อยสี่สิบปอนด์เนาะตอนนั้นเนาะอืม โอ้ยเป็นไดว่าจังได ตอดเงาของสี่คือสกได้หรอบ่ได้สันตัว โอ้ยตอดเงาเขาก็สกได้สันดอกนี่ตอดเงาบ่ได้พะนะ พูดอะดีใจอันตัวบัดนี้ โอ้ย ธรรมดาเนาะชิงแชมป์ไหม กติกามวยไทยชนะมวยไทยได้ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วสเก็ตดาวตอนนั้นก็ได้ มันธรรมดาบ่ สับศอกจ สะเก็ดดาวเพชรพญาไท โอ้ยดังยุบตอนนั้นก็ เลิกชกมวยไประยะใหญ่นี่พอสมควรพูดละศอกนี่ละว่าสั้นว่า คักด้วย เป็นจังไดหลังจากนั้นบาดนี่ หลังจากชนะสะเก็ดดาวแล้วก็ได้ก็ดีวันต่อไปสิมาตีกับนี่แหมแก้วแฟร์เทคนี่แหม มันบ่ธรรมดาเด้ต้องหาคู่ชกนึกถึงไผบัดนี้อาจารย์แสนชัยสันตัว บินเข้ามาประเทศไทยเพื่อขอวิทยายุทธจักหน่อยว่าซั่นว่า มาเรียนรู้วิทยายุทธเพิ่มเติมจากแสนชัยเฮานี่ล่ะ นี่ คือยอมรับนับถือฝีไม้ลายมือจากแสนชัยวันต่อไป มา ขอ เทคนิคอิหยังต่างๆเพื่อที่ไปปราบแก้วของเฮาวันสอนอืม เป็นจังไดเป็นดับปราบได้บ่ซั่นเด้แก้ววีรศักดิ์เล็กยิมหรือแฟร์เทคนะ พูดอะพูดอะ อืมธรรมดาดิ หุ่นก็ดีซั่นเด้ได้เปรียบอยู่แล้ว สูงเท่าใดล่ะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดพุ่นเดียวนี่บ่ธรรมดาเด้ เทชิยะยาโมโตสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอายุก็สามสิบเอ็ดปีเนาะ ตอนเอาตอนตอนที่ ต่อยกับแก้วนี่นะ ตอนนี้ก็ ซ้อมเยาะๆๆๆไว้ก่อนรับ มัดรับ แข่งไว้ก่อน อืม แต่ว่านี่ก็มาซ้อมแบบมวยไทยแหละเนาะถ้าไปต่อยสิเป็นกติกาหนึ่งนั่นมาแล้วเป็นกติกา เค วัน ตัว ในศึกรายการ เค วัน เวิลด์กรังปรีสองพันสิบแปดหรือสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดล่ะ ซูเปอร์ไลท์เวททัวร์นาเมนต์ เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่โตเกียวญี่ปุ่นพุ่นละไหม กติกางานนี่ก็หกสิบห้ากิโลกรัมเนาะ ต่อยสามยกยกละสามนาทีว่าจังไดห้ามใส่ศอกห้ามกอข้อตีเข้าห้ามนิ่งช่วงกัน ห้ามส่วงกันว่าสันว่าพุ่น ห้ามยกขาไถหน้าเอียงก็ว่าไปห้ามซุกใต้ปีกหิ้วปีกก็ตีบ่ได้ห้ามศอกห้ามกอดข้อตีเข้านะ ห้ามไล่เตะปีกห้ามเกี่ยวขาอาวุธว่าจังไดบ้านนี่ก็ที่เควันสันตัว อ่ะ เทเทซึยะกะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอายุตอนนั้นก็สามสิบเอ็ดปีเนาะ ส่วนแก้วของเฮาก็ อายุ สามสิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรสินี้พอกันมื้อนั้น ว่าจังได อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดาแก้วเนี่ยเป็นมีฉายาหลายฉายาบ่ว่าจะเป็นเดอะซูก้าหรือเจแปนิส คิลเลอร์สินี้นักฆ่าชาวญี่ปุ่นพุ่นแล้วคันอยู่เมืองไทยเฮาก็ได้ว่าสายสารพัดนึกส่วนตัวพูดอ่ะ แม่นธรรมดาบ่ หุ่นนี่ก็กระทัดรัด มวยซ้ายเนาะครับมวยซ้ายกับมวยขวา แก้วของเฮานี่ วีรศักดิ์เล็กยิมนี่ก็มวยซ้ายว่าซั่นเถาะ ว่าจังไดนั่นนั่น สืบเท่าก็หาย่านที่ที่ใดล่ะ เทสุยะยาโมโตบ่ย่านเนี่ยตัวน้อยนึงแม่ว่าซั่นว่าอืม ตัวน้อยซะติใหญ่กว่านี้เขาก็ปราบมาแล้วได้เจ้ายาเด้อนั่นนั่นเห็นบ่ มัดก็ดี มวยจังหวะฝีมือนี่บ่ต้องห่วงลูกติดตามมาได้เบ้ยขนาดได้นี่ อย่าเผลอ ก็แล้วกันนะ เอาก้านข้อมาหลายคนแล้วได้ เยาะเยาะเยาะเข้าไปมวยซ้ายวัดระยะกันเตะสันตัว ซ้ายผ่านตลอดอืม ซ้ายสารพัดนึกคือกันละเนี่ยโอ้ยหัวล้านเยี่ยมแม่แม่เนี่ยกรรมการก็ได้นี่มันเท่ากวนผมมากบ่นี่เอา ยืนห่างนะเจ้า เควัน เว้ยว่าจังได โอ้ ปาโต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 ก้านข้อหัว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  อ๋อกรรมการยุติการชกทันที เค โอ น็อกเอาเลยแล้วพุ่นน่ะ ป้าที่โธเบิ่งบ่ทันแม่พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะ อืม ก็สิแม่นนี่ตัวค่ายมวยใหม่ ของอ่า น้องแก้วอะเนาะ นี่ คุณวีรศักดิ์เล็กนี่ล่ะวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐสันตัว หรือไก่โตกอุตูสันนะ เจ้าของค่ายใหม่ของ เออของแก้วของเฮาเนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นพุ่นละเนาะเพิ่นเปิดค่ายมวยหยังกันอยู่พุ่นว่าการข้อ โอ้ยกรรมการครับอยู่เมืองไทย รองรับหัวอย่างเร็วดิพออยู่ไปคิดตัวนักมวยก็ต้องการ ซ่อนหัวให้ท่านเนี่ย โอ้ได้รับรางวัลท่ายากของมวยสองแสนเยนหรือประมาณหกหมื่นบาทนี่ล่ะเนาะ เท่าใดว่าไปคูณเนาะ ขอขอบคุณสำหรับคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย